ส่วนร่วมกำหนดแนวทางการพัฒนาฝีมือแรงงาน งานจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน ผู้จัดการและท่านประธานได้กล่าวเปิดการสัมมนาต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ร่วมกับคณะกรรมการที่ปรึกษาการพัฒนาฝีมือแรงงานและสถานประกอบการในจังหวัดลำปางอย่างยิ่งว่า ทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย ได้ มองว่าคงจะถึงเวลาละที่ทางรัฐบาลเนี่ยจะนำเรื่องค่าแรง300 บาทไปเข้า นะครับ มาเจอแล้วก็เหมือนกับมาให้กำลังใจกับทางรัฐมนตรีนะครับ คือให้มีรายได้มากขึ้นจะได้เอามาซื้อไข่เพราะไข่ราคาเดียวกันนะครับ แต่ก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะฮะก็ถูกต้องนะฮะเขาใช้บอกว่าไข่ใบหนึ่งที่จะให้ชื่อใหม่นะครับ ซึ่ง การด้านแรงงานเนี่ยขอยืนยันว่าค่าแรง300 บาทเนี่ยคงได้ ใช้ในการจัดการสัมมนาในครั้งนี้นะครับก็ขอให้การสัมมนาในครั้งนี้เนี่ย เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็มีความสำเร็จนะครับในการ จัดการสัมมนา
กรวรรินทร์ประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางค่ะลำดับต่อไปก็จะเข้าสู่ 2545 นะคะ ว่ามีสาระสำคัญแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 10 ลำปาง ท่านดร.เสริมสกุลพจนการุณนะคะ
ท่านประธานสภาอุตสาหกรรม ท่านที่ปรึกษาพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลำปาง แล้วก็ผู้ร่วมสัมมนาเรานะครับ เรื่องที่จะกล่าวต่อไปคือเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาฝีมือแรงงานประจำรายละเอียดในถัดไปนะครับขอเรียนเชิญ นะครับ กิจกรรมหลักที่2นะครับคือเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันจ้างว่างงานแรงงานใหม่ผู้สูงอายุผู้พิการและแรงงานนอกระบบมีทักษะฝีมือในการประกอบอาชีพนะครับกิจกรรมหลักคือพัฒนาฝีมือเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพเป้าหมายคือเป็นผู้ประสบภัยธรรมชาติ
เดี๋ยวจะมีช่องโหว่อะไรเดี๋ยวพูดกันต่อไปนะคะสถานประกอบการที่มีลูกจ้างข้อมูลจากประกันสังคมค่ะ นะคะเราก็ไปดูยอดตัวเลขตัวนั้นนะคะรวบรวมทั้งหมดแล้วมีสถานประกอบการบางแห่งไม่ถึง100คนแล้วค่ะ ทำไมถึงใช้บางแห่งนะคะเราใช้คำว่าขึ้นทะเบียนกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ทำไมถึงขึ้นทะเบียนเพราะว่าท่านมีลูกจ้างใหญ่ค่ะเอกสารทางราชการมากมายเหลือเกินนะคะ แล้วก็พยายามว่าวันนี้ จะพยายามอธิบายแล้วก็ทำพอยต์มาเนี่ยอธิบายให้ท่านทั้งหลายเข้าใจไปพร้อมๆกันแล้วก็ในท้ายสัมมนาวันนี้เราจะปฏิบัติอันแรกก็คืออะไรนะคะระหว่างปีค่ะ ในระหว่างปีท่านฝึกอบรมให้กับพนักงานของท่านนะคะ ฝึกอบรมเสร็จแล้วหลังจากการฝึกอบรมนั้นท่านยื่นรับรองหลักสูตรค่ะภายใน60วันอย่าให้เกิน